สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนๆ Minecraft พี อี ทุกคนนะครับเออวันนี้ครับก็อยู่กับผมรายการ G Lost Gamer นะครับอ่ะ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาสอนสร้าง เอ่อ Diamond คือกับดัก Diamond TNT นั่นเองนะครับอ่ะ เป็นกับดักที่แบบว่าขุดปุ๊บแล้วจะระเบิดปั๊บเลยนะครับตุ้มนะครับตุ้มเลยทันทีนะครับอ่ะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ อุปกรณ์ที่คุณจะต้องมีครับ ก็ต้องมี diamond นะครับ diamond นะครับ ก็รีเรียอะไรสักอย่างนะครับ จำไม่ได้แล้ว redstone นะครับ แล้ว redstone torch ครับ แล้ว ที เอ็น ที แล้วบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ป้ายครับ โอเค วิธีการทำนะครับ ให้วางอันนี้ครับบล็อกที่คุณจะเอาวางกับดักนะครับ อย่างนี้นะ ต่อไปให้ขุดลงไปสองครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะ นี่ขุดไปอย่างนี้นะครับ ให้เอานี้แปะไปตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ขุดเป็นรูปตัวบวกครับ ขุดเป็นรูปตัวบวกก่อนนะครับ ลงไปสองบล็อกครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็อย่างนี้ด้วยนะครับ โอเค ขึ้นมา โอเค อย่างนี้ด้วย นะ แล้วขุดออกครับ โอเค อ่า แล้วก็ให้วาง อ้าว เนี่ย อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ขุดเป็นอย่างนี้ ขุดออกให้หมดแล้ว อุ้ย ลืม อ่ะ แล้วก็ให้วางบล็อกตรงกลางไว้นะครับ อย่างนี้นะ แล้วให้วาง redstone ตรงนี้ครับ สังเกตครับว่า redstone จะดับนะ แล้วก็ถ้าเราใส่ redstone torch ไปด้วยเนี่ย ให้ใส่เป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะติดใช่ไหม ให้คุณกดเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ เอา ประทานโทษครับ ผมลืม นี่ครับ อ่า คือ redstone จะติดนะครับ แล้ว redstone torch ก็จะ ไม่ติดนะครับ วิธีการวางวางไงไม่ให้ ที เอ็น ที ลั่นนะครับ ก็วางอย่างนี้ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ฝังตรงกลางนี้ครับ นี่อย่างเงี้ยครับ อ่า ถ้าอยากจะรู้ประสิทธิภาพของมันก็ อยู่ที่คุณจะฝังดินดีนะครับ ฝังไปเลยครับ ก็หลังจากที่หายหน้าหายตามไปนานนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะได้อัดคลิปสักเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่า คือตอนนี้งานงานเยอะมากนะครับ ไหนจะกีฬาสีนะจ๊ะ งานคงงานกลุ่มและงงรายงานอีกนะครับ <coughs> ก็ดูเหมือนจะมีอาการเจ็บคอนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ถมครับ ถมไปเลยครับ เนี่ย ถมไปเลยครับ ถมไปเลย ถมไปเลย ถมไป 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 แล้ว โอเค แล้วผมก็จะเขียนป้ายติดตรงนี้ไว้นะครับว่า ฟรีนะครับ อย่างเงี้ยครับฟรี ถ้า <coughs> ถ้ามันอยู่บล็อกเดียวอย่างเงี้ยก็คือมันจะสังเกตเห็นได้ง่ายคุณก็ต้องวาง ให้ดูแบบน่าเชื่อถือหน่อยนะครับอาจจะตกแต่งก็ได้นะ ฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอานุภาพการทำลายของมันดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นะ เราต้อง โอเคอย่างงี้ มา ก็เรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ยเจอ diamond ครับเขาก็จะขุดอย่างนี้หนึ่งอันนะครับสมมติครับขุดออกไปหนึ่งอัน ขุดออกไปหนึ่งอันนะครับเหลือเดี๋ยวแล้วเย่ ขุด ปั๊บ เออเหยียดเป็ดไอชิบหาย ก็ยังไม่ทันกระโดดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าพลังอานุภาพทำลายล้างเนี่ยก็ ขยายวงกว้างได้ไม่น้อยเลยนะครับอ่ะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาหรือว่าขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้ผองเพื่อนได้รู้นะครับอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ